มาตามมาพี่น้องตามมาค่ะโอ้ยได้กินน้ำบุดเดียวนะพี่น้องมึงดูเนี่ย มึงดูค่ะได้กินน้ำบุดเดียวหน่อไม้บ้านเราโผล่เยอะเลยเนี่ยกอนี้ก็เยอะเดี๋ยวจะพาไปดูอีกกอค่ะ สวัสดีค่ะอิสาน บ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง แม่บอกว่าสิตัดหน่อไม้เบิ้งสิพาตัดหน่อไม้เขามันไหลเนาะเขาก็เอาไปหนึ่งเนาะเอาไปหนึ่งหนึ่งถนอมไว้หนึ่งให้พี่น้องค่ะเพราะว่าบางท่านเพิ่งก็อยากกินอยู่เบื้องก่อนนี่ก็เริ่มเอ้ยแตกขึ้นมาแล้วมันได้กินฝนน่ะ หนึ่งตอนนั้นเป็นกั้นตายเลยดินี่ สองเพียค่ะมึงดูสามปุ่นอ้อมอยู่เขาเอาเป็นกอไปแล้วเนาะโอ้ยนี่ได้มวยเนาะไม่ต้นเนี่ยสาวก็พอเห็นนี่น่ะเอานอเด็กก้อนเนาะ กระดอกกระเดือนเนาะเอ้ย
สวัสดีจ้า
รอบหน้าเด้อปะเนี่ยพี่น้องค่ะเบิ้งรอบหน้าเด้อ
ออกดีไหม
ถ้าเบิ้งรอบหน้าเขาเสือมันใจว่าโอ้นอนใหญ่แน่นอนล่ะ
แม่นอยู่ดอกคนได้กินน้ำอิ่ม
โอ้
กินน้ำอิ่มล่ะ
สูงเท่าโลอะไรเอานะร้านคอยสีหิวขึ้นปะเพียมวยมาเบิ้งพี่อีก
โอ้ยเป็น กินบ่เนี่ยล่ะมายาหิว
ไอ้สาวมวยไปตากล้องไงค่ะ
มายาหิวมายา
ให้หูดำไปเวียก
มายาหิว
ฝนตกไปใส่บ่ได้ยุกับน้องไม้นี่ล่ะบ่ได้โสพี่น้องโดนแล้วน้องไม้ซะเสริม เบิ้งมังหันมันแรงเห็นบ่ค่ะจนเปลือกตายเนี่ย
อยากกินตาย
เพิ่นคืนได้เลยเนี่ย ให้กินน้องไม้ก็คืน น้องไม้ยุคโคกก็คือกัน ยังไม่ได้ไปหาน้องไม้ยุคโคกเขาก็หายุคก่อเขาก็
อยู่ไปทางนี้ก่อนเออ
นี่ค่ะ เออ โอ้ยเสียดายแทน
ที่ได้
ว่าดีอยู่หรอกเนาะอะไรจะเกณฑ์พูดอะโอ้ไปเอาไปเบิ้งก่อนั่นอีกค่ะ
ไป
ก่อไปเต้นมั้งหันต้นเนี่ย งามแต่เนาะเอ้ยเอ้ยกบก่อยเขาก็ขึ้นเด้อน่ะ ก่อนนี่ได้อีกสามพูดอะโอ้ถ่ายรูปไปเห็นเนี่ยเถอะอืมงามนี่ พาพี่น้องมาเบิ้งพูดอะอืมเอ้ยเอ้ยเต็มขึ้นมาเพราะตายเด้อค่ะนี่พูดอะหนึ่งเอ้ยเลี้ยงลำดับหนึ่งสองสามมึงดูป่านเขาไปหายุบป้าพูดละเนาะเธอว่าปะ
อืมมางาม
มือถึกมือมันป้งนี่เฮ้อ ป้งป้งได้ป้งดีป้งซ้ำซ้อน ป้นขากป้นแม่ เขาก็ไปเกียนออกแต่ว่าเขาต้องตัดให้ต่ำนะค่ะพี่น้องให้เพิ่นบ่ได้ขึ้นโค้นหลายเนาะเพิ่นนะ อ๋อนี่เอาไปหมดเลยบ้องเพิ่นเนาะก็ไปฟักไว้ได้อีก
มามาส่ง
อืม ฟักน้ำไม่สมไว้กินก็ได้ไว้ขายก็ได้นี่ค่ะ
ขายให้แซ่บให้อ่อนดี
น้ำไม่สมเก้าก็ยังเหลืออยู่ ก็ขายปูเก้าแล้วค่ะ ปีนี้ก็สิจากน้อยก็เขาฤดูกาลเนาะไม่สมไหมล่ะ โอ้โหแต่ท้ายไปเห็นเถอะ โอ้ ดู อีกอยู่เอานอนนี่ก้อนซะเนี่ย
ขึ้นมาเนี่ยมันซุ่มเด้
นอนนี่เอารถนอนเนี่ย ในเวลาล่ะ
ปูบอกว่าเป็นไดปู
โอ้
สิซ้อน
โอ้
เปิดน้ำมาเลย
พี่น้องมาเบิ่งก่อนนี่เนี่ยเอ้ยกำลังแตกปุลูปิลีแม่นหมดเนาะ
แม่นหมดเด้
อ้าพูดน่ะ
นี่เด้นี่แม่นหมดนะ
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
นี่นะแม่นหมดนะ
พูดน่ะนอนนั่งดินกับพูดน่ะ
แม่นหมดแม่นหน่อไม้หมดแล้วนะ
อืม เอาใบไม้มาคุมไว้จังซี่ล่ะเอ้ยมึงดูพูดน่ะเพี้ยพี่น้อง
หน่อไม้คุ้มไว้
เพี้ยมวย อยู่ในกลางกอกับว่ามันจะอึดเด้อน่ะเด้อแต่ว่านอสิเอาสิเอานอนี่มือเนี่ย รอบหน้าก็ค่อยสิเอาอันเนี้ยก็ รอบหน้าก็จะเป็นค่อยซีเมนต์พวกอัน
อุ้ยเนาะรอบหน้าแม่นซุ้มนี่
แมน
อันนี้ก็สิบ่บ่พอเอาแล้วสิ
รอบหน้าก็ได้
นี่นะ บ่เอา
คุณหางามกระดอกกระเดือน้ำแม่น่ะโอ้ยหมดเด็กสาย หมดอันอื่นมาย่านนี่หมดเด็กสายนี่ย่านย่าน
โอ้อันนี้
อืมเอ้ยบุดนอได้กินฝนด้วยป่ะเนี่ยพี่น้องนอประกันเนาะ เอาไปปอกอยู่ไหนบุละมือเนี่ยมันจืนค่ะผู้ใดได้กระต้าหนึ่งละพอละน่าคือเบิ่งพี่น้อง จากนอสาว หลายนออยู่แต่ว่ามือนี่เอาหกนอค่ะ ไปไม่ได้เอาไปปองไหนค่ะซอยกันฟักค่ะจะเห็นน้องไม่สมเดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ้งกันสูตรน้องไม่สมสูตรดีอยู่ดอกค่ะแต่ว่าปีนี้เขาไปเก็บไว้ความห่อนเนี่ยก็เลยเอาเนาะค่ะ ไอ้หมากับสิพาพี่น้องมาเห็นน้องไม่สมนะค่ะ
จ้า
โอ้อ่อนดีนี่บัดเนี่ยเพิ่นอันนั้นแล้วเนาะ
ยืดมันยืดแล้ว
ตาจะหาฟักเอาเฮ้ยไอ้คอยฟักนี่เจ้าสิปอกโอ้คอยสิ
ไหน
อ่ะปอกซอยกันกันเลยเอาให้นี่แม่ฟัก
มันก็ฟัก
ซ่อมไปพร้อม ซ่อมก็ไม่ได้ซ่อมหลายคันเอาไม่เนี่ยมันบ่แก่
อืมน้อยใหญ่ค่ะ อย่าฟัก
น้อยใหญ่บ่ ถ้าแม่นเขาไปหาน้องใหม่ไปป้าเนาะนี่ค่ะได้งามๆมาแบบนี้ก็มาฟักนะค่ะ
จ้างามงาม เงินจากรู้นะ
หืม
เงินจากรู้
สี่ป่ะสองสามน่ะมันเพิ่มส่วนบ้างอันนี้คันรวมเกณฑ์รวมยังหมดกระหลายอยู่
เริ่มแล้วครับ หน่อไม้เขาเริ่มแล้ว
ยำก็ไม่ส่งนะจ้า
น้องใหม่เก้าก็ยังเหลืออยู่เด้อค่ะพี่น้อง
ยับออกลูกละ
น้องใหม่เก้ากับเสียบ
ยับออกลูก
ผู้เอฟซีเพิ่นผู้ลังคนเพิ่นก็สิมักหยังก็ นอนอันน้องใหม่เก้าเพราะว่าเพิ่นว่ามันสมดี เนาะ
น้ำส้ม
อืมมันสมดีแต่ว่ากระสมมานั่น
สีบ่งามแต่ส้มดี
บ่ได้อันนั่นดิพี่น้องบ่ได้เสียบ่ได้เน่าแค่เฮาไปเก็บไว้ความร้อนหลายซื่อๆมันเนี่ย สีก็เลยอันเปลี่ยนแน่
โอ้
สีเปลี่ยนแน่แล้วบัดนี้อัน มันก็เลยค้ำเนาะค่ะ นี่ล่ะฟังสิเด้อนี่พี่น้องฟังน้ำไม่สม
ฟากไปนี่นี่ฝาน
อืม ตัวเขียวนี่ก็รีดออกบ่ให้มันเขียว ให้มันขาว ไปเอาน้ำไม่สมปีนึงไม่เบิ่งเบิ่งเนี่ยบ่ำอยู่ในขวดโคกยังให้ไปกิน ปีนึงคือกันแต่ว่าอุณหภูมิมันได้นะค่ะมาเบิ่งเนี่ยพี่น้องนี่เด้สะสมเฮ็ดไว้กินกับแม่ก็ยังปีนึงเลยดิเนี่ยค่ะหนึ่งปีแล้ว
อืม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยโตที่ว่าอันนี้ก็สูตรเดียวกันแต่ว่า
ทำไม
ไปเอาไว้ในโกดัง
แต่
เออมาโกดังสั้นเอาไว้ที่ห้องอัพบัดเนี่ยพี่น้องมึงดูขาดเบิ่งสีต่างกันบ่
ได้
มึงดู
ถ้าไม่เอาไว้นานเลยนะ
สีต่างกันกับบ่หลายดอกค่ะแต่ว่ากะแสบคือเก่าเด้อพี่น้องนะหลายท่านที่ว่าเคยซื้อหน่อไม้ส้มสาวเสริมไปก็สิเห็นขาวจั่วแบบนี้เนาะบัดนี้เป็นอย่างคือสีคำๆลงหน่อไม้มันขวบปีแล้วแล้วบัดนี้ผิดพลาดหลายปีนี่น่ะเฮ็ดไส้อันถุงมือถุงมือแล้วปิดไว้ยันฝุ่นเกาะแล้วก็แล้วเอาไปไว้นี้บ้านหม่องเขาเก็บของอ่ะนะค่ะ พอดีละบัดนี้อันยังก็ อันสีมันก็เลยค่ำลง ก็เลยแบบว่าบอกพี่น้องเลยละว่าอันยังก็ ถ้าเสริมสีตั้งอันทรงซีขวดหนึ่งร้อยนะค่ะแต่ว่าปกติกับขวดละสามสิบห้าบาท อันนี้ถ้าเสริมกับสีส่งพี่น้องซี่ขวดร้อยเอาถ้าถึนนะค่ะคืนโลกออก เพราะว่าสิเฮ็ดน้ำไม่ไหมแล้วกับสิ รู้แล้วบัดนี้ผลผิดพลาดอีหยังเนาะค่ะปีนี้บ่มีแน่นอน น้ำไม่ไหมกับสมดี
สมดีขาวดี
สมดีขาวดีคือกัน
แช่สองคืน
น้องไม่เก้ากับว่าได้อันนั้นดอกน้องไม่เก้าก็เลย
แช่สองคืน
น้องไม่เก้าก็ยังแสบอยู่ อันนี้เอ้ยมันเป็นคอที่ว่ามันโป่งขึ้นมาตอนนั้นเห็นบ้างนะ
มันกันบ่
ที่ใครว่ากัน
มันกันเกลือเป็นขึ้นมาได้แต่ว่ากันแล้วก็คืนอ่อนเราที่น้องไม่เนี่ยมันเป็นอย่างบุท่านได้กินน้ำแล้วนะ
จะทำลูกจะทำเลยนะจะมาทำ มาใส่ ต่อ
เดี๋ยวลูกค่อยปอกนะหน่อเล็กเนาะ อืมเห็นป่ะพี่น้อง เขากับเรางามๆแบบนี้นะขาวมาฝักกับสีขาว ขาวดี ถ้าเขาว่าเหลามันกะได้อยู่แต่ว่าน้ำใหม่เกิดมันกะสีเขียว ติ้วมันเขียวแน่ดิ
นั่นสมใบอ่อนดีให้ดิ
อืมน้ำใหม่สมอ่อนดี
อืมเดี๋ยวมันอันมันก็ฟื้นโต
พื้นโตได้แล้ว
ฟื้นโตได้
อืม
เขียวว่าซั่นได้กินบ่เขียวดิหน่อไม้ขาวนี่ดิมันเพิ่นนั่นบ่เป็นกัน
อันนี้ล่ะหาเบื้องนอกออกไหมนี่บ่มีแน่นอน
ซุมน้องไม้นี้บัดนี้
อืม
งามหมดแล้วนะ
ได้เมื่อนี่พี่น้องน้ำใหม่อันนี้
ยิ้มหน่อยสิครับ ยิ้มหน่อยเออนั่นแหละ
หอมอีก เปียกเมื่อมาสิลงไปเก็บปูอยู่กับสาวมวยกันเลยพากันนั่งเล่นอยู่นี่ให้ต้นลงไปค่ะ เก็บปูมาดองให้พี่น้อง น้ำท่วมกับปูออกอยู่ดิน่ะ
ฝนตกแห้งเนาะ
ฝนตกแหง
ล้นทงล้นนาแหละ
อืม
ปูหลาย เก็บปูแบบ
อืม
<laughs> ฝากไปเลย
อืม จงนอไปเห็นนี่แล้วเอาถาดมาไว้เห็นนี่เธอ <laughs> บอกกันจิกเบิ้งรุ่นไงลังประดังเก่ายังไม่แต่ว่าแข็งยุ่งสะดอก
ไม่ทำครับไม่เอาครับ
อย่าทำลูกอย่าทำ
ทำเลยลูกอาโยนเข้าไปเลยลูก <laughs> นี่เอามาทางนี่ลูกนี่
อืมอย่าบอกน้อง อย่าทำพี่ให้หาปาก
โยนมาหาป้านี่
บอกไหม เอา
อืมให้เพิ่นปอกเนี่ย
เนื้อเพิ่นอยากบอก
มากหลายแต่คันเพิ่นอยากซอยอย่างน่ะ
อืม
แดงได้หมด
เห็นหมูเห็ดเหมือนจังสิบลา บลาขึ้นหนวดให้ป้าอยู่
เช้าหนวดเลยดิ
นวด
แล้วนวดละบ่
หมอนวดเพิ่นมือ
หมอนวดประจำโต
หมอนวดประจำตัว
นวดละขอเข็ด <laughs> ใช่ไหมเอาใส่อีก
ใช่
ครับด้วยสิแม่บอกนะ ใช่ครับ อืม ครับด้วย คนหล่อแล้วก็ต้องนิสัยดีด้วยอย่างนี้นะโอเคไหมโอเคครับ <laughs> นี่หน่อยเอาง่ายๆสิเถาๆสิหัวจะขึ้นปอดสองพี่น้อง หัวจะขึ้นปอดสองในจากมือ สิบก็มือ
กี่ กี่วันแล้วครับไปโรงเรียน ไปโรงเรียนได้อะไรบ้างครับ
ไปโรงเรียนได้อย่างเนี้ย
เดี๋ยวได้ไหม ตัดให้ไหมมาตัดให้ใหม่
ขอแต่
เอาเลย
ขอแต่ได้จับมาซื้อ
เออ
ข้อขาวนี่เนาะ
งามน้องใหม่เขาน่ะ
พี่น้องงามงาม
เรือไหลนอปะเถอะ
เหลือหลายก็เป็นสุดไหมเพราะว่ามันเป็นนอสันนอตั้งอยู่
โอ้เหลือหลาย เหลือหลายอยู่แต่ว่ามันบ่ทันได้ยาวปานนี้
เมน
แต่ว่าสุดนี่ละสุดสิหลายอ่ะ
เนี่ย ถ้าเบอร์ยาวเนี่ยเขาก็ได้ขอมาฝากตื้มกัน
สุดที่สองนี่ละ สุดที่สองแล้วมันสิหลายมัน
ได้ขอมาฝากตื้มกันเนี่ยเห็นไหมน้องไม่สมเขาจะกรอบพอดี
อืม
อ่อนกับกรอบ
เอาเอาเราเอาสิละ
เมน
คันเอาเอานั่นย้ำมันแข็งเด้
เราโลด
เราเอา
บ้องอันนี่ปกติเขาจะเฮ็ดเป็นแว่นเนาะแต่ว่ามันยาวอยู่เขาก็ไม่ได้เฮ็ดเป็นแว่น เฮ็ดแบบนี้เลย ขั้นเขาไปรักไปน้องใหม่เมื่อพี่น้องเสียบ
อ่อนไปน้ำกันหมดเลย
ฝากอุดหนุนไว้น้ำด้วยค่ะน้องใหม่สมสาวซึม สี่ขวดหนึ่งร้อยบาท แต่ที่เหลืออยู่ประมาณร้อยสองร้อยนี่แหละ ขายยังไงก็บ่หมดจะเกลือบ่มวย <laughs> เหลืออยู่เลยที่ขายดีเด้อว่างันน่ะพี่น้องเพื่อนนั่นยังก็
ซื้อใส่
ซื้อซอยน่ะซื้อซอยแล้วก็ได้ของแซ่บเด้เพราะแม่นว่ามันนั่นโหลแล้วซึมจะเอามาเลแบบนั้นเด้ค่ะแค่แบบว่าเสียชื่อเสียงหลายปกติน้องไม่สมจะสึกจะไม่เห็นดอก
พอฮอดขวบแล้วเพิ่นก็สิ
อืม
โลออกอันเอาอันใหม่ให้เพิ่นแล้วบัดน่ะ
ขาวจั่วโลด ปีนี้เขาก็บ่ต้องตุนหลายเหมือนละคือเหมือนแล้วเนาะ
อืมตุนหลายโพด
ตุนหลายโพดละกับบ่พอปีนี้เสียไว้นะนี่หมดบ่เนี่ยบ่มีหม่องย่างดอก
เอาไว้นะบัดนั้นสิเอาไปส่งค่อยเอาไปบัดค่อยโล่งดีค่อยบ่ดัง
อืม เอามาไว้น้ำเหมือนโลดอยู่น้ำมันโล่ง
พี่กินน้ำ
อืม
อยู่ปุ่นมันดำ
เลี้ยงไว้ใส่ไว้
เฮ็ดสั่นมาไว้
อืม
เอาเสริมตัดไปด้วย
อืม
อืม
เออ เฮ็ดประสั่นเอาเหล็กมาเชื่อมเฮ็ดประสั่นไว้
อืม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จะน้อยสาวหมวยกับมันย้ำหาน้ำใหม่อีกเลยเนี่ยเนาะ จะน้อยเขาจะเสริมบอกให้สาวหมวยไปหาน้ำใหม่แล้วก็ไปเราดิเนี่ยพี่น้อง มือนึงจะหารายได้เท่าใดเท่าใดสาวหมวย หลายอยู่ช่วงเทศกาลออกมันบ้าง
เอาส่วนให้คมไปกัน
นี่เอ้ย มันอยากกันเนาะมึงดูไข่เหลือตัวน้ำใหม่ไข่เด้
มันกันมากันติ
ไข่อยู่คืนมาขาวคือเก้าให้อยู่เนี่ย มึงก่อนสิใส่รวมกันรถสองคอนะ เฮ้ยขอถึงเอาไว้น้ำกันก็ได้เรื่องมึงเนาะ อืม มาโยนมาให้ข่อยพี่ อ่ะจะบอกอันนี้ แหลมจวดลวด
อ่อนดีนะ
อ่อนอวยสวยเนี่ย
อ่อนสวยดีนะ
อ๋อดีเนาะ
น้องใหม่อันนั้นแม่กับว่าเป็นเพราะขั้นแล้วบ่นะแม่ลืมไปดิเนี่ย
คั่นแล้ว
อ๋อขั้นแล้วบ่
คั่นใส่ขวดได้สี่ขวดแม่คั่นเรียบร้อยแล้ว
ได้ <laughs>
คั่นเมื่อวานนี้เลยสองคืนคั่นรถนี่วะ มีแต่สองคืนแล้วคั่นรถ
ลองคืนขั้นเขาเอาไว้เนี่ยนะคันจะขั้นเร็วๆสามซะน้องใหม่เพชรป้า
ไม่ให้ป้าคั่นคั่นกินแล้วเร็วสามแต่อันนี้เขาคั่นไว้
น้องใหม่นี่สองกับมดกินน้องใหม่แล้วเนี่ยเป็นสมแล้ว
อันนี้สองคืนนี่สมสมกินได้รสแล้วเนี่ย
อืม สมกินได้โลดแซ่บ
สมกินได้รสเนี่ย แม่ต้นน้อยแล้วมันก็บ่นั่นก็ตอน
ค่ะ เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วครับ เห็นไหม ออกเมื่อปี อยากให้พี่น้องเบิ้งสิล่ะย้อนหยังมันสอนค่ะ ไปซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อไผ่ลืมแรงซื้อเพิ่นน่ะ ซื้อว่าไผ่ลืมแรง หรือว่ากิมสูงสะเสริมกับมันใจอยู่เพราะว่าสะเสริมไปเห็นอยู่อันหยังก็
ทรงลืมแล้ว
กิมสูงอยู่มามองบ้านอันเนี่ย บ้านไม่น่าละเนี่ย คันอยู่น้ำอันน้ำน่ะเนาะแล้วเอาไว้แล้วเอาก่อไว้ใบมองหยังก็บำ มองเพิ่นล่างจานน่ะเอ้ย ออกหมดปีคือกันกิมสูงก็เลยเพราะฉะนั้นเนาะไม่อีหยังกับส่วนหลายกะ ถือน้ำบ่ได้เนาะ
อันนี้ใกล้น้ำแล้ว
ใกล้น้ำอันนี้มันอยู่น้าปัง
แม่ก็หดอยู่ประจำเลย แม่ก็หดอยู่กันเอาอันนั้นหดอยู่กันเลย
บัดนี้แห้งสิตัดมือเป็นมือพุ่นล่ะ
อืม
อันค้าไปเก็บเห็ดนี่เบิดเดียวน้อยเงา
ลืมฟ้าเลย
สาวมวย
อะไร
สาวมวยเขาจะไปล่าใส่เนาะปีนี้เนาะ จะไปล่าใส่ดีเขา
มีฟ้าละ
มันมีปลาละค่ะพี่น้องแต่ว่าก็พอหาน้ำโคกน้ำเงาบ้านเฮานี่แหละมองเราก่อสองก่อไปพอได้น้องไม้ค่ะ
ป้าบางหันคอยกับเบิร์ดแล้วเด้อเก็บบางท่ามน่ะ
อะ <laughs> เอาล่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดกสิฝากไว้ซ้ำนี่แหละพาพี่น้องมาเบิ้งน้องใหม่หลังบ้านอีกแล้วหลังจากว่าบ่ได้พาเบิ้งโดนแล้วกดมาโดนโดนโดนแล้วไปเถอะ
จ้า
โดนเนี่ยนะครับ
โดนแล้วเนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะสวัสดีค่
บ๊ายบายสวัสดีคร
จ้
ะ
ับ
า
เสริมหักพี่น้องนะคะ